9 ความลับ เงินช่วยให้มีอำนาจต่อรองและอิสระทางการตัดสินใจ เงินไม่ใช่เพียงสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่สร้างอำนาจต่อรองและอิสระในการตัดสินใจ ให้กับชีวิตมนุษย์อย่างแท้จริงการมีเงินเพียงพอทำให้เรา สามารถกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองได้ลดการพึ่งพาผู้อื่น และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองและครอบครัวได้ โดยไม่ต้องถูกจำกัดด้วยปัจจัยทางการเงิน 1. เงินคือความมั่นคงและอำนาจต่อรอง ความมั่นคงทางการเงินทำให้เรามีอำนาจต่อรองในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองเงินเดือนการเจรจาธุรกิจ หรือการทำข้อตกลงต่างๆ เมื่อเรามีเงินเพียงพอ เราจะไม่จำเป็นต้องยอมรับเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรม เพียงเพราะความจำเป็นทางการเงินการมีเงินจึงเป็นเครื่องมือ ที่ช่วยให้เรากำหนดกฎของตัวเองและตัดสินใจอย่างมั่นใจ 2. การเงินช่วยให้เลือกงานและอาชีพได้อย่างอิสระ คนที่มีฐานะการเงินมั่นคงสามารถเลือกทำงานที่ตรงกับความสนใจ และความถนัดได้มากขึ้นแทนที่จะถูกบังคับให้ทำงานเพียงเพื่อความอยู่รอด การมีเงินช่วยให้เรามีทางเลือกไม่ต้องยอมรับงานที่ไม่ชอบ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบการเลือกทำงานที่ชอบยังช่วย สร้างความสุขและแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเอง 3. เงินช่วยให้มีทางเลือกในการศึกษาและพัฒนาตัวเอง การศึกษาคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างอนาคตที่มั่นคง เงินช่วยให้เราสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เช่นการเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำการเข้าคอร์สฝึกอบรม หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การมีเงินจึงทำให้เรามีทางเลือก ในการพัฒนาตนเองมากขึ้นและสร้างอำนาจในการตัดสินใจ เกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง 4. เงินสร้างความอิสระในการใช้ชีวิต เงินทำให้เรามีสิทธิ์ตัดสินใจในชีวิตของตัวเอง เช่นการเลือกที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมการเดินทาง การเลือกอาหารที่มีคุณภาพหรือการทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ ความอิสระเหล่านี้ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และลดความเครียดทางจิตใจ เพราะไม่ต้องถูกบังคับโดยสถานการณ์ทางการเงิน 5. เงินลดการพึ่งพาผู้อื่น เมื่อมีเงินเพียงพอเราไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป เช่นไม่ต้องขอยืมเงินจากเพื่อนหรือครอบครัว การลดการพึ่งพาผู้อื่นช่วยให้เราตัดสินใจได้โดยไม่ถูกรบกวน หรือถูกควบคุมจากคนอื่นความเป็นอิสระในการตัดสินใจนี้ เป็นสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม แต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราเป็นของเราเอง 6. เงินช่วยจัดการกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ความไม่แน่นอนในชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา เช่นอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือภัยธรรมชาติการมีเงินสำรอง ช่วยให้เราตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน การมีเงินสำรองจึงสร้างอำนาจ และความอิสระในการจัดการชีวิตในยามวิกฤต 7. เงินสร้างโอกาสในการลงทุนและธุรกิจ เงินช่วยให้เราสามารถลงทุนในธุรกิจหรือโครงการต่างๆ ที่ต้องการการลงทุนเบื้องต้นเมื่อเรามีเงินมากพอ เราสามารถเลือกโอกาสที่ดีที่สุด ไม่ต้องถูกจำกัดด้วยความขาดแคลนทางการเงิน การลงทุนอย่างชาญฉลาดช่วยเพิ่มอำนาจ ทางการเงินและสร้างความมั่นคงในอนาคต 8. เงินช่วยให้เราสร้างเครือข่ายและอิทธิพล คนที่มีเงินสามารถเข้าถึงสังคมและโอกาสต่างๆได้ง่ายขึ้น การเข้าร่วมกิจกรรมทางธุรกิจการเข้าพบผู้เชี่ยวชาญ หรือการสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ล้วนช่วยสร้างอิทธิพลและเครือข่ายที่มีคุณค่า ความสามารถในการเข้าถึงโอกาสเหล่านี้ทำให้เรามีอำนาจ ในการตัดสินใจและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา 9. เงินช่วยสร้างความมั่นใจและความสงบใจ การมีเงินเพียงพอทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจ ไม่ต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายรายเดือน หรือภาระทางการเงินที่อาจเกิดขึ้น ความมั่นใจนี้ส่งผลต่อทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ความสัมพันธ์หรือการวางแผนอนาคต การมีเงินจึงไม่เพียงแต่สร้างอำนาจทางการเงิน แต่ยังสร้างความอิสระและความสงบใจในชีวิต